ค่ายเก่ากาญจนบุรี ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไม่มีการฝึกต่อในคืนวันพฤหัสอีกเลย ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ภายในค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี มีคำสั่งที่ไม่มีการประกาศต่อสาธารณะ แต่ถูกยึดถืออย่างเคร่งครัดจนถึงปัจจุบัน คำสั่งนั้นเรียบง่าย แต่ไม่มีใครอธิบายเหตุผลอย่างเป็นทางการได้ ห้ามทำการฝึกกลางคืนในวันพฤหัส ทหารเก่าหลายคนยังจำคืนแรกของคำสั่งนี้ได้ดี แม้เวลาจะผ่านไปกว่าทศวรรษ ค่ายแห่งนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลจากทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ และติดพื้นที่ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลสนามในช่วงสงคราม ตามบันทึกการแพทย์ของปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด มีทั้งผู้บาดเจ็บและผู้ที่ไม่ทันรอด ถูกเคลื่อนย้ายผ่านพื้นที่นี้เป็นจำนวนมาก ไม่มีใครรู้ว่าผู้ที่ไม่รอดถูกนำไปที่ใด เพราะเอกสารบางส่วนสูญหายหลังปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ผู้กองสมชายซึ่งเข้ารับราชการในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เล่าว่า ตอนที่เขารายงานตัวครั้งแรก รุ่นพี่เพียงบอกเตือนสั้นๆว่า พฤหัสกลางคืนอย่าออกจากเรือนนอน ไม่มีคำอธิบายอื่น ไม่มีคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษร ไม่มีบทลงโทษหากฝ่าฝืน แต่ทุกคนเชื่อฟัง คืนหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทหารเวรประจำด่านเฝ้าทางเดินรายงานว่า เห็นทหารอีกหนึ่งนายเดินผ่านหน้าอาคารยุทธการ แต่สิ่งที่ผิดปกติมีอยู่สองอย่าง หนึ่ง เขาไม่ได้ยินเสียงรองเท้าบูทกระทบพื้นเลย ทั้งที่พื้นของค่ายเป็นพื้นคอนกรีต สอง เส้นทางที่ทหารคนนั้นเดินไป กลับไม่มีทางออกใดๆ มีเพียงกำแพงค่ายสูง สาม เมตร กับลวดหนามสองชั้น เมื่อหน่วยเวรเข้าตรวจพื้นที่หลังรายงาน สิบ นาที พวกเขาไม่พบผู้ใด และไม่มีช่องทางให้คนหลบหรือปีนออกไปได้ เหตุการณ์ถูกบันทึกในแฟ้มเวรกลางคืน โดยไม่มีข้อสรุปหรือความเห็นเพิ่มเติม เพียงบันทึกสั้นๆว่า รปภ.รายงานบุคคลในเครื่องแบบเดินผ่านทางตะวันตก ตรวจแล้วไม่พบบุคคลในพื้นที่ ไม่มีการบุกรุกจากภายนอก บันทึกนี้อยู่ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แต่เรื่องเล่ากลับเล่มข้นหลังจากนั้น จากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้า ร้อยสามสิบเอ็ด ทหารเวรรายงานเจอเหตุการณ์คล้ายกันรวม สิบสาม ครั้ง ทุกครั้งเกิดขึ้นในคืนวันพฤหัส และเกิดขึ้นหลังสี่ทุ่ม ช่วงเวลาที่ไม่มีการเดินฝึก และไม่มีการเคลื่อนกำลังพลใดๆ หลายคนเริ่มเรียกเขาว่า ทหารไม่มีเสียง ค่ายแห่งนี้ยังคงตั้งอยู่จนถึงวันนี้ อาคารหลายหลังถูกรีโนเวท และเอกสารหลายฉบับถูกรื้อทิ้งตามอายุงาน แต่คำสั่งหนึ่งยังคงอยู่ วันพฤหัสไม่ฝึกกลางคืน ไม่มีการประกาศ ไม่มีป้ายเตือน มีเพียงการปฏิบัติที่สืบต่อกันมาเงียบๆมาตลอดกว่า หกสิบ ปี หากคุณเคยอยู่ในค่ายนี้ หรือเคยได้ยินเรื่องคล้ายกันจากพื้นที่อื่นในกาญจนบุรี เรื่องของคุณอาจช่วยเติมช่องว่างของประวัติศาสตร์ที่ยังไม่สมบูรณ์